ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 45 ตอน หลวงปู่สวง หยุดเวลาไม่ให้เกิดเรื่อง เนื่องจากช่วงนี้โควิด -19 กำลังแพร่ระบาด เพื่อช่วยกันป้องกันมิให้เชื้อโควิด -19 แพร่กระจายมากยิ่งขึ้น ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จึงใช้การสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์แทน และในคลิปนี้เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้เจอกับปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวง ที่ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ได้ติดต่อขอสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ และผู้สัมภาษณ์ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพื่อช่วยเผยแผ่เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับทุกท่านได้รับทราบ แต่ทางผู้ให้สัมภาษณ์แจ้งความประสงค์ว่าไม่ขอเปิดเผยชื่อ เรามาฟังเรื่องราวจุดเริ่มต้นว่าท่านผู้นี้รู้จักกับหลวงปู่สวงได้ยังไง อะไรทำให้เขาศรัทธาหลวงปู่สวง จนทำให้เขาได้เจอกับเรื่องราวปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวง
ครับ คือย้อนกลับไปเมื่อปี 2558 นะครับ
58 ครับ
ที่ผม 58 ที่ผมรู้จักหลวงปู่ครั้งแรกนะถือว่ารู้จักท่านกันแล้วกันนะครับ
<laughs> ครับครับ
ครับ คือท่านมรณภาพไปนานแล้วนะครับ
ครับผม
แต่ว่าปีนั้นผมยังทำงานอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับ
ทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งเป็นวันหยุดก็เลยชวนเพื่อนเนี่ยไปนวดแผนโบราณ
ครับ
ในร้านในตัวเมืองอำเภอพิมายนะครับ
ครับ
คราวนี้ก็ร้านนวดนี่มันเป็นห้องรวม
ครับ
เป็นตึกแถวชั้นเดียวก็นอนที่นอนนวดเนี่ยจะมี3ที่
เป็นสาม
3 หรือ 4ที่ประมาณนี้
เตียงสี่เตียงนี่นะฮะ
ครับก็นอนเรียงกันไปกับเพื่อนอันนี้พอนอนลงก็คือเราก็จะต้องมองคือนอนหงายเนี่ยก็ต้องมองไปที่
ครับ เพดาน
ฝ้าที่เพดานที่ผนังสูง
ครับ
ๆผมก็ไปมองเห็นหิ้งพระอยู่ที่ฝาผนังนะครับ
ครับผม
อยู่สูงๆขึ้นไป
เฮ้ยอยู่ปลายเท้าอยู่ปลายเท้าเลยเหรอ
เป็น ใช่ใช่อยู่ปลายเท้า
อ๋อครับ
ด้านปลายเท้าทีนี้หิ้งพระนี่มีอยู่สองหรือสามหิ้งเนี่ยประมาณนั้นคือเป็นหิ้งแบบเล็กๆที่เขา
วางไว้ติดผนัง
ซื้อจากร้านมาแล้วมาตีตะปูติดที่ฝาผนังประมาณนั้นนะครับพอจะนึกออกนะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ ผมก็เลย คุยกับเจ้าของร้านอ่ะชวนคุยกันไปเรื่อยเปื่อยในระหว่างที่นวดอ่ะนะครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าโอ้ พระอะไรอยู่ข้างบนนะสวยจังผมก็ว่าอย่างนี้นะผมมองขึ้นไปผมเห็นรู้สึกจะเป็นนางกวักหรืออะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ
ครับ <chuckles> ครับ
เพราะว่ามีหลายหลายอัน ทีนี้เขาก็บอกว่าอ๋อ หลวงปู่สวงเขาบอกอย่างนี้นะครับ
อืม
พี่ พอดีหนูเนี่ยศรัทธาหลวงปู่สวงเขาก็เล่าอย่างเนี้ย เขาบอกหนูจะไปเที่ยวไปกราบท่านประจำที่ศรีสะเกษ
อ๋อ
แล้วเขาก็ชวนคุยเรื่องหลวงปู่สวงไปเรื่อยๆไปว่า ท่าน น่าศรัทธาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ชวนคุยไปเรื่อยผมก็เอออไปเรื่อยแหละเขาบอกเขาก็ถามผมว่าศรัทธาหลวงปู่สวงไหมผมก็บอกเออเอออไปตามเรื่องแต่ผมยังไม่รู้จักท่านเลยผมบอกตรงๆเอออไปเฉยๆ
<chuckles> เออ ครับ ครับ
ครับ คราวนี้เขาก็บอกพอคุยจบนะครับ พอนวดจบอ่ะเขาก็ เอาหลวงปู่สวงเป็นรูปหล่อลอยองค์ขนาดเล็กๆอ่ะมาให้ผม เขาบอกว่าเห็นว่าพี่น่ะเป็นคนศรัทธาหลวงปู่สวงเหมือนกันหนูจะให้เขาบอก
ฮะ เหรอ
ผมก็รั
อือฮึ
บมาผมก็ยังไม่ได้อะไรแต่ว่าเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับเล็กๆนะ
ครับ
แต่เพื่อนผมที่ไปด้วยกันเนี่ยไปนวดด้วยกันคือไปสองคนน่ะ เขาไม่ได้ให้นะเขาให้ผมคนเดียว
อ๋อ คือ
ก็นอนพักที่นอน นวดอยู่เตียงติดกันนะครับ
ครับอ๋อเขานวดเราใช่ไหมครับคนนี้เขานวดเรา
คือ ครับคือเขานวดเราคนนวดนี่คือเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อครับๆ
แต่เพื่อนผมน่ะก็คือเป็นหมอนวดอีกคนนึงก็
อืมเขาก็
คงจะเป็นลูกมือเขาลูกน้องเขาแหละ
เขาอ๋อคนละคนกันเขาก็เลยเขาถือว่าเขานวดคุณด้วยเขาก็เลยให้คุณ
ครับ ครับ
คงทำนองนั้นอาครับ
ครับก็เลยให้ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่ผมรู้จักหลวงปู่สวงนะครับ
อือฮึ
คราวนี้ พอหลังจากนั้นมา ไม่ถึงเดือนมั้งผมก็ ต้องเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดอำนาจเจริญ
อือฮึ
คือบ้านเกิดผมอยู่อำนาจเจริญนะครับ
ครับ
แล้ว ภรรยาผมก็ อยู่จังหวัดอำนาจเจริญคือ ย้ายจากโคราชมาก่อนแล้วมาอยู่อำนาจเจริญผมก็ต้องเที่ยวกลับ
อ๋อ
ทีนี้ พอวันนั้นนะกลับบ้านนี่รู้สึกจะเป็น วันเสาร์หรือวันศุกร์วันเสาร์ผมจำไม่ได้ว่าคือจะกลับบ้านวันหยุดนะครับ
อือฮึ
แล้วกลับมาถึง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วจะมี ห้างโลตัสนะครับ
ครับ
ผมก็เลยแวะเข้าไปหา ซื้อน้ำดื่มหาซื้ออะไรกินอย่างนี้พักระหว่างทางไปด้วยอะไรประมาณนั้นแต่พอแวะเข้าไปก็เลย
อือฮึ
จะเข้าไปซื้อหนังสือพิมพ์ในร้านมันจะมีร้านหนังสืออยู่ ในห้างโลตัสนะครับ
ครับ
พอจะไปซื้อหนังสือพิมพ์กำลังเลือกหนังสือพิมพ์อยู่ก็เหลือบไปเห็นหนังสือ วางอยู่บนชั้น ขายชั้นวางหนังสือ มันเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับหลวงปู่สวง เอ๊ะวะผมว่า นี่หลวงปู่สวง ใช่หลวงปู่สวงองค์เดียวกับที่เขาให้ มอบให้ผมมาหรือเปล่านะผมก็คิดนะ
อือฮึ
ก็เลยลองซื้อมาอ่านนะครับ
ครับ
พอซื้อมาอ่านคราวนี้ก็ เลยรู้จักประวัติท่านแล้วก็เกิดความศรัทธา
ครับ
อันนั้นจุดเริ่มต้นทีนี้
ห่างกันเยอะไหม
อยู่มาอีกไม่นาน
ห่างกันเยอะไหมครับที่กับว่าที่เขาให้มากับวันนี้ที่มาเจอหนังสือ
ครับ ไม่น่าจะเกินเดือนนะครับไม่เกินเดือนหนึ่ง
อ๋อครับ ครับ
คือวันเวลาผมก็จำไม่ได้เพราะมันตั้งแต่ปี58นะ
อืมฮึอืม
คราวนี้ก็ต่อมาอีกไม่นาน ปลายปี58คือวันที่16ธันวาคม58เนี่ย ผมก็ได้ย้ายจากโคราชนี่มาทำงานที่ศรีสะเกษ คือ จริงๆแล้วผมจะย้ายมาที่อำนาจเจริญนะครับเพราะว่าเป็นบ้านแล้วก็อยู่กับภรรยาอยู่กับบ้านพ่อแม่อะไรเงี้ย
ครับ อืมฮึ
แต่ว่าเข้าไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีที่
อ๋อว่า
ตำแหน่งว่างให้
อืมฮึ
เขาก็เลยมีคนติดต่อมาจากที่ศรีสะเกษว่าให้ย้ายมา อยู่นี่ก่อนก็ได้เพราะว่า มันก็ใกล้อำนาจแล้วแหละเขาว่าอย่างนี้นะครับ
<laughs> ครับ
ถึงยังไงก็ใกล้กว่าจากโคราชเขาว่าอย่างนี้
อืม
ผมก็ย้ายก็ย้าย
อืม
มันก็แปลกที่ผมได้ย้ายมาศรีสะเกษนะที่เป็นที่บ้านเหมือนกับจังหวัดที่ท่านหลวงปู่สวงท่านอยู่เนาะ
อืมใช่ใช่
ครับอันนี้คือแปลกตรงที่เนี้ยว่า ผมไม่รู้จักท่านมาก่อนแต่ว่า ก็มีคนให้ผมมาเขาบอกว่าคนที่ให้เนี่ยที่ร้านนวดเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ใครง่ายๆหรอก
อืม
แล้วก็มีอยู่แค่นี้เองเขาบอก
อืม
แต่ว่าเห็นว่า พี่เนี่ย เป็นคนศรัทธาหลวงปู่สวงแล้วก็ ถูกชะตายังไงก็ไม่รู้เขาก็บอกเขาให้
อืม
หลังจากมาศรีสะเกษแล้วนะครับ
นานไหมครับอีกนานไหม
มาทำงานที่ศรีสะเกษนี้ก็ประมาณ ปีกว่า2 ปี2 ปีน่าจะประมาณ
ครับ
ปี59 60ทีนี้คือที่ทำงานผมเนี่ยผมขออนุญาตไม่ออกชื่อสถานที่ทำงานนะครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ปรากฏว่าผมมีปัญหาเรื่องงาน คือมันก็มีเรื่องโครงการ ก่อสร้าง สาธารณูปโภคงบประมาณเกือบ10 ล้านเนี่ยครับ
ครับอือฮึ
ปรากฏว่ามันผิดขั้นตอน ทีนี้มันมีคนร้องเรียนไปที่หน่วยงาน ราชการ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบหน่วยงานของผมอีกทีหนึ่ง
อืม อือฮึ
ขออนุญาตไม่ออกนามเขานะครับ
ครับ ครับ
เขาร้องเรียนเขียนหนังสือร้องเรียนไปทางโน้นเขาทีนี้ หน่วยงานรับร้องเรียนก็โทรมาเลยโทรมาหาผมว่า ถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงยังไง ให้ผมเล่าให้ฟังก่อนผมก็เล่าให้ฟังทางโทรศัพท์เขาบอกว่า โอ้โหนี่มันผิดมากนะคุณว่าอย่างนี้นะครับ
อืม
มันผิดกฎหมาย ผมก็บอก ทำยังไงดีเขาบอกว่าเขาจะให้ เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยลงมาสอบสวน นะครับลงมาสอบสวน
ครับ
ก่อนที่เขาจะมาสอบสวนนี่ผมก็ กลุ้มใจนะนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ
อืม <chuckles> อืม
ตายแล้วว่ามันผิดมากคือ ทำสัญญาจ้างไปแล้วนะสัญญากับผู้รับจ้างไปแล้วงบประมาณตั้งเกือบ10 ล้านนะ นี่มันมีปัญหาขึ้นมา ไอ้ขั้นตอนของมันเนี่ยมันข้ามไปหนึ่งขั้นตอน
อืม
นะครับข้ามไปหนึ่งขั้นตอนคือประกาศหาผู้รับจ้างแล้วทีนี้เนี่ยประกาศได้แล้วเขาเสนอราคาอะไรมาถูกต้องแล้ว
อืม
แต่ว่า ตามที่กำหนดไว้คือจะต้องว่าประกาศผลว่าใครได้งานเนี่ยหน่วยงาน
อืม
บริษัทไหนได้งานเนี่ย
อืม
มันจะต้องรอจนถึงวันที่15 ถึงจะประกาศผลได้
อืม อืม
แต่ทางหน่วยงานผมดันไปประกาศวันที่11คือประกาศก่อนวันที่15นะ
อ๋อ
มันข้ามขั้นตอนตรงนี้นิดเดียว นะครับแต่มันก็ผิดเพราะว่าอย่างนี้
อืม อืม
ผมก็บอกเอาทำยังไงดีแล้วทีนี้มันสัญญาก็ทำไปแล้วยกเลิกสัญญาก็ ถ้ายกเลิกสัญญาเขาก็ฟ้องตายเลย
อืม
นะครับแล้วเงินตั้งหลายล้านเนี่ยมีปัญหาขึ้นมาจะทำยังไง จะเอาเงินที่ไหนมาใช้
อืม
ผมก็กลุ้มใจเลย มาตั้งแต่ทำงานมาก็ไม่เคยผิด แต่ว่าผมก็
อืม
คิดอย่างเดียวว่ายังไงเราไม่ได้ทุจริตนะ
ใช่ใช่
มันเป็นข้อบกพร่องเราไม่ได้ทุจริตแน่นอนแล้วก็ไม่เคยคิดทุจริตอยู่แล้วด้วย ก็คือเอาตัวนี้เป็นกำลังใจแล้วก็แต่ก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีจะทำยังไงดีเนาะ
อืม
ก็นึกขึ้นมาได้ว่า เคย ได้ยินเรื่องหลวงปู่สวงท่าน
อืม
มีเมตตาแล้วก็เคยไปกราบท่านมาแล้วนี่แล้วน่าจะไป หาท่านนะผมก็คิดอย่างเนี้ย
อืม
ครับก็เลย
ที่ ที่พึ่งสุดท้ายนะ
ใช่ไม่มีทางออก ก็ชวน แม่บ้านไปชวนภรรยาไปนะ ไปหาหลวงปู่ รู้สึกจะเป็นประมาณเดือนสิงหาหรือกันยาของปีนั้นนะครับ
อืม
ก็ ไปกราบท่านไปบนเลยแหละ
ครับ
ไปบนว่า ขอให้ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันผ่านพ้นไปด้วยดีอะไรประมาณนี้นะครับ
อืมแล้วบนด้วยอะไรฮะ
เขา ก็บ่นว่า พอดีผม ไปถึงวัดเนี่ยก็เห็น เป็นรูปหล่อของหลวงปู่
อืม
ที่เขาก็ มีไว้ให้บูชา
อ๋อครับครับก่อน
รูปหล่อนั่นนะ ราคา 20,000 บาท ทีนี้เหรียญมีเหรียญด้วยเห็นเขาบอกว่าเป็นเหรียญปี 40 นะครับเหรียญหลวงปู่ เห็นว่า 40 นะครับ
ก่อนละสังขาร
คราวก่อนที่หลวงปู่จะละสังขาร
ครับ
ครับแต่ ผมก็เลยบ่นเหรียญนี่ 12,000รูปหล่อร้อยองค์นี้ 20,000ผมก็บ่นอ่ะ
อือฮึ ครับ
ว่าถ้าผ่านไปด้วยดีน่ะไม่มีความผิดหรือว่าไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องเงินทองอะไรเนี่ยนะครับไม่ต้อง
อืม อืม
อะไรเนี่ย ก็ผมก็จะมาเช่าบูชา รูปหล่อร้อยองค์ หนึ่งองค์แล้วก็เหรียญนี่อีกหนึ่งเหรียญผมก็ บอกกับหลวงปู่อย่างเนี้ย
เรามาติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าว่าเขาจะได้บูชาเหรียญหลวงปู่สวงกลับไป ดังที่ตั้งใจเอาไว้หรือไม่ ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เพื่อช่วยกันเผยแผ่เรื่องราวของหลวงปู่สวง กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ